อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับต่อไปแล้วครับที่ซ่อม แอร์บ้าน Mitsubishi นะครับ Electric Inverter นะครับสองวิทยุน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ถอดมาถอดมาซ่อมนะครับ เช็คอีกทีหนึ่ง หน้างานฝนตกนะครับลำบาก ตอนนี้ก็มาต่อสาย แอล เอ็น นะฮะ เข้า ระบบแล้วนะครับ ต่อ Induction โอเคเสียบปลั๊กนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับเดี๋ยว ต้องตะแคงดูอ่ะ หลอดไฟ แอล อี ดี ติดนะครับสีแดงติด ติดปั๊บเลย ตั้งมิเตอร์ดิจิตอล เอ ซี นะครับวัดไฟกันเข้าเท่าไหร่ แอล เอ็น สองร้อยสามสิบนะครับ เช็ค ดี ซี นะครับ เช็คเนี่ย บวกลบ สามร้อยสิบห้าโวลต์นะครับ เทียบลบ วัด ยู วี ดับเบิลยู ที นะครับ สิบห้าตีไปสิบห้าโวลต์ ดับเบิลยู วี สิบห้านะครับ แล้วก็ U สิบห้านะครับอันนี้ลอย ลอยคอมเพรสเซอร์เนาะวนลอย โอเค ปกติหมดโอเค ต่อไปก็รอไฟ discharge เดี๋ยวจะถอด เช็คคาปง capacitor นะฮะ ต่างๆไฟมันได้นะครับแต่ว่าตอนทำงาน ไฟมันตกหรือเปล่านะครับเวลาดึงคอมเพรสเซอร์ดึงกระแสนะครับ ต้องเช็คตาม step นะครับ รอโวลต์เหลือศูนย์นะถึงจะวัดได้ รอคามจุอ่ะตอนนี้เหลือเจ็ดแปดโวลต์นะครับต้องเหลือศูนย์นะครับ ตอนนี้ รอจนเหลือศูนย์โวลต์นะครับ ต้อง discharge ด้วยเมื่อกี้ สายจำช็อตนะฮะ เหลือน้อยที่สุดนะครับ โอเค ถอดสายกัน โอเคครับต่อไปก็จะเช็ค วงจรนะครับตัว capacitor นี่นะ หกร้อย ไมโครนะครับสี่ร้อยยี่สิบโวลต์ ค่าเดียวกันนะสองตัว หกร้อย หกร้อยยี่สิบก็พันสอง พันสี่ ไอ้พันห้า พันห้าร้อยไมโคร ชัวร์ต้องถอดออกมาวัดทีละตัวนะครับเนี่ย น่าจะเป็นไปได้หมดนะครับ วัดบวกลบ นี่วัดในวงจรก่อนนะครับ ได้เจ็ดร้อยห้าสิบห้านะครับไมโครนะ ไม่ถึงพันสองเนาะ เดี๋ยวต้องถอดมาวัดนะครับว่าตัวไหนมีปัญหา หรือมีปัญหาทั้งสองตัวนะครับดูกัน ต้องบักกี้นะบักกี้ตะกัวให้ร้อนก่อน ค่อยถอดออก อ่ะตอนนี้บักกี้มาแล้วเอามาหนึ่งตัวก่อนนะครับ ตำแหน่งอะไร C อะไร หกอะไรหกสองหกอะไร หกสอง ตัวนี้ขึ้นเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไมโครนะฮะ วัดตัวนี้ นะตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเหลือร้อยไมโครนะครับ โอเคตัวนี้ไม่เสีย ตัวนี้นะครับ สี่หกสามนะครับ ถอดลงมานะครับ แรงจี้จี้แล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็ใช้ตัวดูดดูดอีกที เดี๋ยววัดตัวนี้ถอดมาแล้ว ทีในวงจรไม่ชัวร์นะต้องถอดมาข้างนอกนะครับ เอาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ เอาถอดออกมาทำไมขึ้นอ่ะ เออ เอาแล้ว ทำไมวัดในวงจรไม่ขึ้นเอ่ย อืม ลอยออกมาขึ้นนะ เอ๊ะเดี๋ยวต้องลองใส่กลับดูหรือว่ามันขึ้นในวงจร หรือมันขึ้นหลอกกัน อ่ะอันนี้บักกี้ใส่เข้าไป อืม ค่าขึ้นนะครับ แต่ไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยว สงสัยจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะทั้งสองตัวนะครับไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่แล้วกันครับ โดนความร้อนเลยต่อหรือเปล่า เมื่อกี้วัดยังไงมันไม่ขึ้นในแรกๆเดี๋ยวหลงประเด็นนะครับ เดี๋ยวใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างหรือเปล่า โอเคเดี๋ยว เปิดอะไรกันนะดูอะไรกันโอเคครับแล้วก็ เดี๋ยวงานดู ไอ ซี switching นะครับ งานมีเนียมดูก่อน ได้เบิกอะไรทีเดียว เบอร์นี้นะฮะ เอ็ก เอ็น จี แปดด้วย ติดกาวอยู่ เอส เอ็ม เอ หกแปดศูนย์สาม เอ็ม วี นะครับ เดี๋ยวเบิก อะไรก่อน ตัวนี้อาจจะใส่สามตัวก็ได้นะครับ ตัวเก่าตัวหนึ่งใส่ก็ได้ ตัวใหม่สองนะครับเพิ่มเข้าไป เพิ่มไมโครนะครับเผื่อจะช่วยได้ จะได้อึดขึ้นด้วย เดี๋ยวเบิกอะไรกันครับ โอเคครับนี่ก็ไปเบิกอะไรมาแล้วครับ เอามาสองตัวนะครับ วัดค่าดูก่อนมันไมโครจะไม่ตรงเท่าไหร่ โวลต์ก็อันนี้มันหกร้อยไมโครเนาะ ไม่หกร้อย ร้อยแปดสิบมากกว่าไม่เป็นไรครับแล้วก็โวลต์สูงกว่า สี่ร้อยห้าสิบนะรุ่นใหม่ๆจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์หมดแล้วนะครับ capacitor วัดดูก่อนนะก่อนใส่กันเหนียว เราไม่รู้ตัวที่ซื้อมามีปัญหาอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะหลงประเด็นไปไกลอีก หกร้อยสี่สิบสาม ข้างร้อยแปดสิบมันยัง ไม่ตรงเลยนะครับ ตัวนี้ได้ไปเจ็ดร้อย ตัวนี้เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ไม่ตรงกันนะ ต้องลองบักกีแล้ววัดรวมดูนะครับ นะเอาทีหกร้อยละ โอเคเดี๋ยว ขอบักกีก่อนนะฮะแล้วก็วัดรวมอีกทีนะครับ ถ้าได้โวลต์เดียวกันมาก็จะใส่สามตัวอยู่คนละโวลต์ใส่ไม่ได้นะ เดี๋ยวมีปัญหาขามันง้างไม่สุดเท่าไหร่นะต้องเจาะรูใหม่หน่อยนึงนะ ฝั่ง ฝั่งขั้วลบนะ ต้องสว่านเจาะหน่อย ขามันห่างไม่เท่ากัน สว่านดอก เล็กเจาะนะฮะหนึ่งหุนหรือหุนครึ่งนะครับเจาะนะ แล้วก็บักกีแล้วนะครับ ล้างทินเนอร์เดี๋ยววัดไมโครดูอีกที ยังไงต้องเชื่อเครื่องมือวัดนะครับ ตอนถอดมันก่อนถอดมันไม่ขึ้น วัดในวงจรทีครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งห้านะครับ หนึ่งพันสามร้อย สิบสี่ไมโครนะครับ โอเค ชัวร์เดี๋ยวต่อวัดโวลต์ดูครับเท่าไหร่ ดี ซี ดี ซี นะครับ บวกลบ เดี๋ยว ได้สามร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ จะเพิ่มมาหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบไอ้ สามร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ สำคัญก็คือ ตัวอื่น หลอด แอล อี ดี ไม่กระพริบนะครับ แล้วก็เช็คไฟชุดสิบห้าโวลต์ วี ดับเบิลยู นะชุดไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ยังรักษาอยู่นะฮะสิบห้า สิบห้าจุดสองเจ็ดนะครับ โอเค เสียบไว้สักพักว่า ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรต้องไปลองใส่ที่เครื่องอีกทีนะครับ โอเคครับ โอเคครับยังไงก็ติดตามตอนต่อไปครับยังไงก็ต้องไปใส่กับเครื่องดูเพราะต้องรันเครื่องนะครับ บางทีก็มันหลายอาการบางทีสองสามอาการอยู่ด้วยกันก็มีนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและชมผลงาน